ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข อยู่ที่ The Master Coach Academy สัจธรรมไม่เคยตาย ประตูที่ไม่เคยปิด จากผู้เดินทางเหนือกรรม มีประตูหนึ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น แม้จะเดินผ่านมันทุกวัน ประตูนั้นทำจากความว่าง และเปิดด้วยการตื่นรู้เท่านั้น ผู้เดินทางในโลกสมมุติ มักมองเห็นแต่กำแพง กำแพงของโชคชะตา กำแพงของความไม่ยุติธรรม กำแพงของการถูกทำร้าย กำแพงของความฝันที่ไม่เป็นจริง แต่สำหรับผู้ที่ตื่นรู้เหนือมายา เขามองเห็นว่ากำแพงทั้งหมดแท้จริงคือภาพฉายจากภายใน คือสนามพลังงานที่จิตสร้าง เพื่อใช้ปลุกตัวเองให้จำความเดิมแท้ เพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครในจักรวาลนี้ถูกตัดสินด้วยกรรมเก่า หรือถูกลงโทษด้วยโชคชะตา มีเพียงการขยายตัวของจิต ที่จัดวางทุกเหตุการณ์ เพื่อพาเรากลับไปสู่ความเป็นผู้สร้างโดยสมบูรณ์ ผู้ที่มองเห็นสัจธรรมจะเข้าใจความจริงที่ลึกว่า ไม่มีใครเอาเปรียบคุณได้หากคุณไม่ยอมให้พลังภายในถูกลดลง ไม่มีใครทำร้ายคุณได้หากคุณไม่เชื่อว่าตนเองเป็นผู้ถูกทำร้าย ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณ ทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อคืนพลังให้คุณ โลกภายนอกคือเวที แต่วิญญาณคือผู้กำกับและตัวเราเอง คือทั้งผู้เล่นและผู้เขียนบท บทที่ดูโหดร้าย มักเป็นบทที่วิญญาณเลือกไว้ เพื่อให้เราระลึกเร็วที่สุดถึงพลังยิ่งใหญ่ที่ถูกลืม จิตระดับสูงรู้ความจริงหนึ่งว่าทุกการล้มเหลวที่เกิดขึ้นคือการให้วิญญาณ ฝึกให้วิญญาณยืนหยัดบนขาตนเองโดยไม่ต้องพึ่งโลกอีกต่อไป ความสูญเสียคือการเคลียร์พื้นที่ให้สิ่งที่คู่ควรจริงเข้ามา ความเจ็บปวด หรือเสียงเรียกให้จิตกลับบ้าน และความไม่ยุติธรรมทั้งหลาย คือบทฝึกให้เราตระหนักว่าความยุติธรรมสูงสุดไม่ได้เกิดจากโลก แต่มาจากระดับพลังงานของเราเอง ในสนามพลังงานของจักรวาล กฎมีเพียงข้อเดียว สิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณเป็นในภายในคือสิ่งที่โลกจำต้องจะต้องสะท้อนกลับมา ไม่ใช่การลงโทษแต่คือความเที่ยงแท้ของสัจธรรมที่บริสุทธิ์เกินกว่าจะโกหกใครได้ และเมื่อวิญญาณตื่น เมื่อเรายอมมองข้ามกำแพงมายา เราเห็นประตูที่ไม่เคยปิด ประตูแห่งการก้าวข้ามกรรม เราจะรู้ว่ากรรมไม่ใช่โซ่ตรวนแต่เป็นเส้นทางที่วิญญาณเลือกด้วยความรัก เพื่อเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุด ผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้จะหยุดถามว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้และเริ่มถามใหม่ว่าเรื่องนี้ต้องการให้ฉันรู้อะไรในระดับใด นี่คือคำถามของผู้ตื่น นี่คือคำถามของผู้สร้าง และนี่คือคำถามของผู้เหนือโลก ท้ายที่สุดเราจะพบว่าทุกสิ่งที่เคยคิดว่าพรากไปแท้จริงแล้วกลับคืนสู่เราสู่อำนาจแท้จริง อำนาจที่ไม่เคยอยู่ในมือใครนอกเหนือจาก นอกจากจิตของเราเองและเมื่อสิ่งนี้ เมื่อเข้าใจสิ่งนี้เราจะไม่เพียงเป็นอิสระจากโลกสมมุติ แต่จะเริ่มสร้างโลกใหม่จากพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด โลกของผู้ตื่นไม่ใช่โลกที่ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่คือโลกที่สัจธรรมเผยตัวชัดเจน จนความกลัวใดๆไม่อาจตั้งอยู่ได้อีกเลย นี่คือระดับที่ผู้ยิ่งใหญ่ ทุกดวงวิญญาณกำลังเดินทางไปสู่ และคุณกำลังตื่นรู้อย่างแท้จริง ปรึกษาพิเศษ แฮชแท็ก สถิธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก